จ้าพี่น้องยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องต้าวลูกตาล channel จ้า สวัสดีทุกท่านนะจ้า อืมบักสมห่อข่อย ถูกตัดเหี่ยวเบิดพี่น้องจ้า มาค่ะ ได้ยินแต่เสียงอัน อีหยังบูดังแต๊ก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 แต่เช้าบ่ อืม อยู่ทางใดกันน้อบัดนี้พี่น้อง ไปไปตีสิพายางเลาะ พาพี่น้องย่างเลาะเนาะหมู่บ้านนี่ พี่เด้อท้าวงอนเราตัดหญ้าทางนี้เด้อพี่น้องท้าวงอยายหนุ่ย เขาตัดหญ้าทางนี้หมู่บ้านเนี่ย พอฟัง ฟังทางนี้ อันนี้ก็ต้นพะยุงเด้อพี่น้อง นะจ๊ะ อยู่ทางไร่นาทางนี้ก็ต้นพะยุงพี่น้อง ไปเบิ่งทางนั้นทางนั้น โอ้พี่น้องจ๋า ยายหนุ่ยกับท้าวงอนอยู่ฝั่งนั้นว่าอยู่ได้ยินเสียงรถ นะจ๊ะนะจ๊ะ ยายหนุ่ยกับท้าวเงาะพี่น้องเอ้ยว่ามันไส เอายางรอทางนี้ไปเนี่ยเฮาอ่ะ ยางมาทางนี้แล้ว บ่ได้ไปถ่ายแล้วทางนั้นพี่น้อง ยายหนุ่ยแล้วถ่าย นี่แหละจ้ะ อันนี้สิเป็นแนวแดนเตยเด้อพี่น้อง นี่จ้ะ แนวแดน จนถึงต้นนั่น บักม่วงมุ้มพุ่นแหละจ้ะพี่น้องไปพายางไปเบิ่ง อันนี้ก็ต้น เอ่อพะยุงค่ะ นะคะมือที่ฝนอันที่ลมแห้งๆ กิ่งนี้ก็หักค่ะพี่น้องจ้า กิ่งนี้ก็หัก มันยังบ่มีแก่นมีหยังนะพี่น้องต้นน้อยค่ะ ส่วนต้นนี้พี่น้องให้ทายว่าต้นหยังค่ะพี่น้องจ๋า ให้ทายว่าต้นหยังเนาะพี่น้อง นี่ล่ะ เอา ให้ทายค่ะ ผิวเรียบๆผิวเนียนๆ ต้นไม้ต้นนี้ผิวเนียนๆพี่น้องจ๋าผิวสวยค่ะ เปลือกไม้สวย เปลือกไม้สีน้ำตาลเข้มค่ะสีน้ำตาลใหม่ไหมจ๊ะพี่น้องสีน้ำตาลเข้ม ใบเป็นลักษณะนี้เด้อพี่น้อง ท่านใดฮู้จักคอมเมนต์มาจ้า เดี๋ยวสิมาเฉลยเด้อพี่น้องเด้อ ท่านใดฮู้จักคอมเมนต์มาเลยจ้าพี่น้องจ้า ปลูกไว้อยู่สามต้นพี่น้อง ไปเบิ่งค่ะอันนั้นต้นใหญ่แล้วพี่น้อง อันนี้ต้นใหญ่เด้อพี่น้องต้นใหญ่แล้ว นี่ เขตแนวนาเตยเด้อพี่น้อง แปลงทั้งกลางกันเพิ่น หว่านเรียบร้อยแล้วค่ะแปลงทั้งข้างกัน เพิ่นหว่านเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็ต้นเดียวกันกับต้นเมื่อกี้จ้ะ สีน้ำตาลเข้ม ค่ะพี่น้อง ถ้าใดรู้จักคอมเมนต์มาเด้อ เดี๋ยวเตยสิบอก เฉลย เดี๋ยวจะเฉลยนะ ต้นนี้ต้นอะไรสวยๆนะ นี่ สุดเขตแดน ที่เตยพี่น้องจ๋า ต้นยูคาต้นใหญ่อยู่ต้นนี้ไหม นี่ต้นมะม่วง สุดเขตแดนทุ่งนาเตยจ้ะ คือตรงนี้พี่น้อง อ่าส่วนนี้ต้นสนพี่น้องจ๋าอันนี้ต้นสน นี่ต้นสนเนี่ยค่ะ สนใบเดียว อันนี้สุดเขตแดนเตยฮอดนี่พี่น้องฮอดต้นมะม่วงนี่ล่ะ ย่างเลาะกันพี่น้อง นี่เขตแดนอีกฝั่งหนึ่งจ้ะ ด้านหลังค่ะ อันนี้เขตแดนด้านหลังพี่น้อง ทางงอเรามาตัดหญ้ามือวันก่อน หวานนี่เออ หวานนี่แหละ เดี๋ยวเรามาตัดหญ้าพี่น้องจ๋าอันนี้อีกต้นหนึ่งค่ะปลูกไว้สามต้นเด้อพี่น้องเด้อ อยากเบิ่ง ท่านใดรู้จักคอมเมนต์มาจ้ะ นี่ หม่องป่าทึบๆนั่นคือบริเวณที่เตยอยู่จ้า บริเวณที่เตยอยู่เนาะส่วนฝั่งนี้จะเป็นทุ่งนาด้านหลังนี้จะเป็นทุ่งนาค่ะ อันนี้ต้น ต้นยูคาจ้ะพี่น้อง แต่ว่าอีกต้นหนึ่ง ต้นยูคาต้นหนึ่ง ตายต้นยูข้างต้นเนี่ยค่ะ ต้นอยู่ข้างต้นสนเนี่ยจ้ะตายพี่น้อง
ค่ะงอกอะมันเงินนี่ละจ้า หลังจากว่านเขา
อ๋อเราบ่ทันได้ถามกันเด้พี่น้อง
เขาเรียบร้อยถ้าฝนตกมาเขาก็สิบ่มีแนวห่วงเนาะพี่น้องคูณมองเขาสิไปคูณ
มาน้ำกลยายหนุ่ย ยายหนุ่ยสวัสดีจ้า
เอาสวัสดีจ้าน้องเตยปุ้ย คุณละท้องนี้แล้วน้ำก้นแล้วคุณละ
พี่น้องจ๋าเอ้านี่เด้สวนกล้วยที่เตยปลูกไว้พี่น้องจ๋าแนวกล้วยที่เตยปลูกไว้
กำลังเป็นปีเราไปเบิ่งเปียงคุณละ
จ้ะนี่จ้ะ
กำลังเป็นเพียงน่ะ
นี่คือแนว แนวที่เตยปลูกกล้วยเด้อพี่น้องเด้อ ที่เตยปลูกกล้วยไว้พี่น้องจ๋ามีกอมีกอเดียวที่งาม มีกอเดียวที่งามจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ ยายหนุ่ยกับท้าวงอเรามาหว่านอีหว่านหยังนี่ยาย หว่านปุ๋ยจ้ะ
สวัสดีจ้า
ยายหว่านปุ๋ยจ้ะ
บ่วันเม็ดเขาเขาพันเอามาจากกัน จังหวัด
ข้าวพันข้าวพันมาจะใส่ก็เอายายหนุ่ยจ้าข้าวพันนี่
เขาพันมาจากจังหวัดจ้าไปเอาอยู่จังหวัด เมื่อนั้นนั่นพ่อผู้ช่วยเพิ่น
ข้าว
เพิ่นนั่นไปเอามาให้คือว่าผู้ใดอยากได้พันเขาให้ไปลงซื้อไว้
อืม เพิ่นให้ฟรีหรือจั่งใดหรือเราต้องคืน
อัน อันนั้นกิโลละอันสี่คะแนน
โอ้กิโลโอ้เพิ่นเอามาให้เพิ่นเอามาให้กิโลละสี่คะแนน
จ้า เพิ่นเอามาให้กิโลละสี่คะแนนแล้วกัน
อ๋อ ยายหนุ่ยเอามาหลายปานใดน้อ
ยายนุ่ยเอามาเจ็ดสิบห้ากิโล
ติโอ้พุ่นเด้อจ้ะ
เจ็ดสิบห้า แม่น
ถ้างัวหว่านพุ่นแต่ว่าแม่นหว่านปุ๋ยแต่ว่าปุ๋ยอิหยังอีกซั้นเดะ
บ่เพิ่นอันเคลือบอันนั้นมาเม็ดข้าวเพิ่นเคลือบอันอิหยังมาบุบ่รู้ยายนุ่ยก็บ่รู้
อืมจ้ะพี่น้องจ๋าหว่านแล้วเด้อพี่น้องจ๋าหั่น
หว่านแล้วจ้า
หว่านแล้วพี่น้อง
บัดนี้การ
เดี๋ยวเดี๋ยวซูมพี่น้องเบิ่งก่อนโอ้เม็ดข้าวอยู่ทางใดน้อข้อยคือตาบ่เห็นโอ้นั่นๆเด้อพี่น้อง
ผู้เด้เม็ดข้าวนะ
ขาวๆอยู่นั่นแม่นเบิดพี่น้องจ๋า
นั่นน่ะมัน นี่อ่ะอืมเม็ดข้าว
อันหม้องใบไม้มันเต็มเบิด
เออนั่นน่ะแต่สิว่านจั่งซี้ล่ะพี่น้องว่านคือจักนั้นสิบ่ได้กินดอกแต่ว่าบัดยามเกิดขึ้นมาก็ได้กินคือเก่าจั่งซี้ซุปี
นี่นะคะพี่น้อง เราค่อยๆอัปเดตเรื่อยๆเอาเนาะค่อยอัปเดตเรื่อยๆพี่น้องจ๋า
แม่นค่อยอัปเดตเรื่อย
เอาบัดนี้งูมาใส่ต้นบักกล้วยเตยไปซิเนี่ยนี่ล่ะมื้อนี้สิได้เก็บใบตองนี่ล่ะพี่น้องนี่ค่ะจะอ่าค่อยเล็มใบตองเก็บใบตองมื้อนี้ล่ะค่ะจักว่าลักออกปีแต่เหิงพี่น้องเบิ่งนี่ค่ะอึบอืมเอาสิเหลือต้นเดียวติโอ้พุ่นเด้พี่น้องต้นน้อยๆเป็นแถวนะจ้ะแม่นเบิดจ้ะที่จะปลูกไว้มันย่อลงเบิดเด้พี่น้องว่ามันอันแรงว่างใดน่ะจ้ะมีต้นเดียวเนี่ยคือที่ที่สูงที่ฟื้นกว่าหมู่จ้ะจนได้ออกปีออกเครือเนี่ยพี่น้องจ้าเบิ่งดูล่ะอันนี้แม่นต้นอันนี้ต้นบักเมาจ้ะต้นบักเมาลูกตาลมักกินบักเมาแล้วก็โอ้ต้นอิหยังเนี่ยบุพี่น้องเนาะไปสิพาย่างเลาะฟังทางพุ่นให้มันสุดเขตพี่น้องหลังคาแดงๆนี่คือวัดเด้อจ้าพี่น้องจ๋านี่คือวัดเด้อทุ่งนาติดเขตวัดเด้อจ้าค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาความคืบหน้าของการเฮ็ดนาแล้วก็เอาต้นไม้มาฝากพี่น้องว่ารอบรอบทุ่งนานี่มีต้นอิหยังแหน่พี่น้องเขตแดนเตยฮอดไสแหน่คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนจ้าพี่น้องพบพ้อกันคลิปใหม่จ้าสวัสดีค่ะ